สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมชาร์ป วันนี้เรามีคีย์บอร์ด Rapid Trigger ขนาดกระทัดรัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีปุ่ม Arrow Key นั่นก็คือ IROK เอ็น ดี หกสิบสาม Pro เป็นคีย์บอร์ดพรีเมียมในราคาประหยัด มาพร้อมกับงานประกอบที่ดี เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูของในกล่องกันเลยดีกว่า สาย ยู เอส บี A to ยู เอส บี C จำนวนหนึ่งเส้น ที่ดึง keycap และสวิตช์ สวิตช์สำรอง คู่มือภาษาจีน ซิลิก้าเจล เอ่อ อันนี้อยากกินนะครับ และตัวคีย์บอร์ด โดยคีย์บอร์ดนี้มากับขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนปุ่มทั้งหมด หกสิบสี่ ปุ่ม มีสองสีให้เลือก นั่นก็คือสีขาวและสีดำ หากใครอยากหา keycap อื่นๆมาเปลี่ยน ก็ต้องดูดีๆด้วยว่ามี shift ซ้าย สอง ยู และ shift ขวา หนึ่ง ยู ไหม ตัว body ทำมาจากพลาสติก การประกอบโดยรวมถือว่าทำได้ดี ส่วนเรื่องเสียงมีการใส่ซิลิโคนซับเสียงไว้ ทำให้ไม่ได้ยินเสียงก้องภายใน โดยคีย์บอร์ดนี้จะต่อสายได้อย่างเดียว โดยช่องต่อ ยู เอส บี จะอยู่บริเวณด้านบนซ้าย keycap ที่ให้มาจะเป็นแบบ double shot side pinch ไฟทะลุได้ สวิตช์ที่ให้มาจะเป็น โอ เค ที Cyan เป็นสวิตช์ที่ให้เสียงเหมือน Mechanical โดยจะใช้วัสดุเป็น Polyoxymethylene และ Polyketone โดยจะมีระยะการกด สามจุดหก มิลลิเมตร มีน้ำหนักในการกด สามสิบห้าถึงห้าสิบ กรัม Strap ที่ให้มาจะเป็นแบบ plate mount เปลี่ยนแบบ พี ซี บี mount ไม่ได้ โดย plate ที่ให้มาจะเป็น plate พลาสติก แต่ก็สามารถยึดสวิตช์ได้อย่างแน่นหนาไม่มีโยก โดยการปรับตั้งค่าคีย์บอร์ดนี้สามารถปรับได้ผ่านเว็บ เอช ไอ ดี ดอท ไอ ร็อก ดอท ซี ซี โดยสามารถปรับระยะ actuation point rapid trigger up rapid trigger down โดยปรับระยะได้น้อยสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตร ปรับโหมดไฟต่างๆได้ทั้งหมด ยี่สิบ โหมด สามารถ remap ปุ่มได้ไม่ว่าจะเป็น Macro ดี เค เอส Mod Tab Toggle และ เค เอ็ม อี หรือที่รู้จักกันในนามว่า เอส โอ ซี ดี ปรับ Polling Rate ได้ และมีโหมด Super Responsive ที่จะเพิ่มความไวให้กับคีย์บอร์ดได้ และสามารถเพิ่มโปรไฟล์ได้ สำหรับการ test ผมจะใช้ High Grade ของ Mitutoyo รุ่น หนึ่งเก้าสอง ระยะ สามร้อย มิลลิเมตร มีความแม่นยำบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตร เป็นตัวทดสอบ โดยได้ผลทดสอบดังนี้ สำหรับการ test latency ผมก็จะใช้ตัว test ดี ไอ วาย ที่ผมใช้ประจำ โดยได้ผล test ดังนี้ สำหรับคีย์บอร์ดนี้ เอ็น ดี หกสิบสาม Pro ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดอีกตัวที่น่าสนใจ และราคาถือว่าเหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการลองใช้คีย์บอร์ดที่มี Rapid Trigger ซึ่งตอนนี้ร้าน Big Penguin มีนำเข้ามาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว หากใครที่กำลังสนใจคีย์บอร์ดนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอ หรือใครอยากลองคีย์บอร์ดตัวเป็นๆ ก็สามารถไปลองได้ที่หน้าร้าน Big Penguin เช่นเดียวกัน วันนี้ผมชาร์ปก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ